สวัสดีครับแฟนๆโปเกมอนทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาเปิด unbox ครับการ์ดโปเกมอนชุดใหม่แกะกล่องนะครับที่มีชื่อว่าแสงนำทางแห่งสเตลล่าครับ ซึ่งชุดนี้ครับได้วางจำหน่ายในวันที่ สามสิบ สิงหาคมครับ หรือว่าวันนี้ครับตอนนี้เลยที่ผมลงคลิปอยู่ หาซื้อได้ครับตามร้านการ์ดและ B2S ครับ ชุดนี้มีอะไรน่าสนใจครับ โอ้โห บอกเลยเพียบครับ เดิมทีเนี่ยจะมีพวก Rarity เนี่ยประมาณสักเอ่อ เจ็ดแปดใบคราวนี้มันเพิ่มมาเป็นสิบครับทำให้โอกาสหาของเนี่ยมันก็แลดูยากขึ้น แต่ว่าบอกเลยว่าของเจ๋งๆทั้งนั้นครับ อ่ะผมยกตัวอย่างครับ ผมอยากได้เจ้านี่ฮะ นี่เลยเทราปากอสครับเทราปากอส ex ใบนี้ยังเก่ง ถ้าเกิดเพื่อนๆนึกถึงมูเกเนน่าก็อันนี้แหละ แต่อาจจะไม่เท่ากับมูเกเนน่านะในความรู้สึกของผม อีกตัวหนึ่งครับที่ผมอยากได้นั่นคือ S-Burn ex ครับ นี่เป็นแบบเทเลสตอลครับ แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมเป็นเทเลสตอลไฟ ที่ผ่านมามันเป็นเทเลสตอลเอ่อประเภทอื่นหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นประเภทของตัวมันเอง บอกเลยเก่งมากๆ แล้วยังมีตัวเก่งครับอีกเซตหนึ่งนะครับ อันนี้ผมก็ตามหาเหมือนกันนะครับ ก็คือเจ้าเซตนี้ครับ นี่แก๊งโมโมทาโร่ครับ พวกเราก็จะเรียกโมโมทาโร่เนาะ แต่ว่าจริงๆมันมีชื่อนะครับ ก็คือนี่ฮะ โมจิลูกท้ออะไรก็แล้วแต่จะเรียกนะครับ ชื่อว่าโมโมโบโร่ ตัวนี้ตัว key สำคัญเลย และอีกสามตัวครับ ก็คือหมาลิงแล้วก็นกนะครับ หมาอิเนะอินุนะครับ ลิงนะครับ ลิงชื่อว่ามาชิมาชิระนะครับ แล้วก็นกคิจิคิกิสึนะครับ ซึ่งเจ้าเซตนี้เนี่ยมันดูเก่งมากๆครับ มันเป็นประเภทพิษนะครับ แล้วก็เจ้านกเนี่ยเจ้าคิจิคิกิสึเนี่ยมันแบบอยู่ได้ทุก deck ด้วย ผมเชื่อเลยว่ามันจะเป็นที่ต้องการของตลาดแน่นอนครับ ของทุกคนด้วยครับที่เล่นการ์ดโปเกมอนนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไป unbox กันดีกว่าครับ มาว่าเราจะได้ไหมครับ วันนี้เรามาเปิดกันทั้งหมดหนึ่งกล่องนะครับนะครับ ก่อนที่เราจะไปเปิดกล่องนะครับ ผมบอกก่อนเลยนะครับว่าเนี่ยมันคือซองโอ้โหซองสวยมากเลย <laughs> เนี่ย เนี่ยคือซองของแสงนำทางแห่งสเตลล่าใช่ไหมครับ ถ้าเพื่อนๆครับไปที่ B2S นะครับ แล้วซื้อแสงนำทางแห่งสเตลล่าครับสามซองนะครับ เพื่อนๆจะได้อะไรครับ จะได้เจ้านี่ฮะ นี่ นี่คือการ์ด promo นะครับสามซองได้หนึ่ง promo ครับ ใน promo นี้ครับจะมีการ์ดอยู่ทั้งหมดแปดแบบนะครับ ซึ่ง promo ซองนี้เนี่ยมันมีความพิเศษครับ ไม่เหมือนใครครับ มันเป็นเวอร์ชั่นของ B2S นะครับ มีทั้งหมดแปดแบบให้สะสมเลยครับ บอกเลยห้ามพลาดและมีจำนวนจำกัดด้วย และพิเศษต่ออีกครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยซื้อซองนะครับของแสงนำทางสเตลล่านะครับครบ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ ต่อหนึ่งใบเสร็จเนี่ยก็สามารถไปแลกได้นะครับ นี่เลยรับไปเลยครับ คูปองท้ายใบเสร็จครับ มูลค่า ห้าสิบ บาทนะครับ คุ้มๆฮะ <laughs> บอกเลยคุ้มๆนะฮะ ก็ไปเปิดกันนะครับสำหรับการ์ด promo ครับ มีว่าแปดแบบใครสะสมก็เก็บให้ครบ มันแบบพิเศษจริงๆนะ เพราะว่ามันเป็นการสะสมที่แบบหาไม่ได้แล้วนะครับ มีแค่เฉพาะ B2S เท่านั้นนะครับ ไปหาซื้อดู โอเค งั้นเรามาเริ่มเปิดกันเลยนะครับ มาชวับ มาแอบสอบถามนะครับ อุ้ย ผมว่าวันนี้ผมได้แน่ๆครับ ผมต้องได้เทราปากอสอย่างแน่นอน โมคุโร่ครับ เปิดฉากให้ผมเลยครับ อย่างนี้ มา ไว้มุมนี้แล้วกันนะฮะ ปั๊บ มา บูเนโตะนะครับ มาโฮมิว นิเฟีย และใบสุดท้ายครับ ไม่ใช่ครับ เป็นนาฬิกาทรายแห่งพลังนะครับ อ่ะ อุ้ย ซามาโยรุ ผมอยากจะแนะนำตัวนี้มากๆนะครับซามาโยรุเนี่ยเป็นหนึ่งในการ์ดที่มาเฉพาะชุดนี้เท่านั้น แล้วก็สามารถไปเสริมให้กับลิซาดอนได้ด้วย เอ๊ะ ลิซาดอน ex นะนะ มันเสริมได้ยังไงอ่ะ จริงๆแล้วเนี่ย deck ของลิซาดอนนะครับพอมาโจมตีเนี่ยมันตีแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ในตอนต้นนะครับ แต่ว่าการ damage ของมันเนี่ยจะเพิ่มขึ้นต่อเมื่ออีกฝั่งเนี่ยเก็บการ์ดรางวัล เจ้าซามาโยรุตัวนี้ครับจะช่วยเพิ่ม damage ให้กับลิซาดอนครับ เพราะว่ามันมีความสามารถครับที่เรียกว่าระเบิดต้องสาปมันจะเชื่อตัวเองครับให้ตัวเองนั้นหมดสภาพ แล้ววาง ห้า ตัวนะ damage ครับไปที่ฝั่งตรงข้าม หนึ่ง ตัวแค่ตัวเดียวนะ วางปุ๊บ ทีเนี้ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะต้องเก็บการ์ดรางวัลครับพอเขาเก็บหนึ่งใบปุ๊บเราก็ดันลิซอนขึ้นมาอันนั้นคือยังไม่จบ turn นะเพราะเราไม่ได้สั่งโจมตีเราแค่ใช้ความสามารถ ทีเนี้ยเขาเก็บหนึ่งใบปุ๊บ damage ของลิซอนเนี่ยของเราเนี่ยจากหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยจะเด้งมาเป็นสองร้อยสิบครับ นั่นแหละฮะเราจะสามารถตีแรงขึ้น ถึงแม้ว่าจะต้องสละก็ตามแต่ว่ามันเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับถ้าเกิดจะใส่ deck เนี่ยผมมองว่าก็ใส่แค่มาชุดหนึ่งแล้วกันครับ พื้นฐานร่างหนึ่งแล้วก็ร่างสองนะครับเจ้าเนี่ยผมใช้แน่ๆครับเพราะผมเล่น deck ลิซอนนะครับ <laughs> ศรัทธามาตลอดตั้งแต่มันออกเอาว่าง่ายๆโปรลอสนะครับปึ๊บอู้อันนี้ฮะเป็น stadium ครับโพรงถ้ำใหญ่ซีโร่นะครับคือเจ้า stadium อันนี้มันจะทำให้เราเนี่ยวาง bench ตรงด้านหลังเนี่ยปกติ bench วางได้ห้าตัวใช่ไหมแต่เนี้ยวางได้แปดตัวครับเนื่องจากว่ามันเป็นความสามารถแต่เราจะทำได้ต่อเมื่อเรามีนี่ฮะมีโปเกมอนเทอร์สตอลนะครับอยู่บนกระดานฝั่งตัวเองจากข้างหน้าหรือข้างหลังก็ได้ครับวางปุ๊บวางได้เลยข้างหลังครับแปดใบมันคือความสามารถของมูเกนไดแม็กอะ แต่ถ้าเกิดการ์ดใบนี้มันถูกดีดออกไปปุ๊บก็ต้องให้เหลือห้านะครับอืมอ่ะนี่เป็นการ์ดที่ดีครับเป็นการ์ดที่ดีมากๆและเหมาะเอาไว้เล่นกับพวกโปเกมอนทุกตัวที่เป็นเทอร์สตอลทั้งหมดนะครับยาโทโมริอุ้ยพืชปึ๊บปึ๊บปึ๊บร่างสองอ้าวโอ้คามิสึโอโรจิครับ ex ครับผมไม่ได้สนใจมันเลยฮะ <laughs> supporter ครับปึ๊บทาโร่นะครับและนี่คือ เอส เอ อาร์ ครับอ่าเป็นไงเป็นไงเป็นไงแต่ไม่รู้ว่ามันจะพลิกแพลงอะไรแบบไหนได้บ้างครับกราฟโปเกมอนเนี่ยอ่ะแล้วบีฟุตครับเอ้ยเตะมาแล้วอ่ะเตะมาแล้วอ่ะโคโจฟูลีล่าปุ๊บอ๋อจัดจัดจัดเฮ้ยผมเพิ่งนึกออกนี่มัน เอส เอ อาร์ นี่หว่า <laughs> เฮ้ยมันคือ เอส เอ อาร์ เดี๋ยวนะผมนึกว่าเป็น อาร์ ปกติ <laughs> นี่คือผมได้ เอส เอ อาร์ ครับโอ้ my god เอาละครับเจ้านี่นะที่ผมบอกนะครับว่าในหนึ่งในบรรดาของแก๊งไอโมโมโร่เนี่ยเจ้านี่ฮะสำคัญที่สุดครับทำไมฮะความสามารถคือพลิกวิกฤตครับมันบอกว่าถ้าเกิดใน turn ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาน็อกมอนของเราได้แบบหมดสภาพปุ๊บนะครับแล้วเราสามารถใช้ความสามารถเจ้าพลิกวิกฤตเนี่ยจวดสามได้เลยนะครับจวดสามแบบฟรีๆได้เลยนะครับซึ่งการ์ดใบนี้มันสามารถอยู่ได้ทุก deck เป็นการ์ดสามัญและผมเชื่อว่าการ์ดใบนี้ครับจะมีราคาอย่างแน่นอนนะฮะและยิ่งคิดดูนะครับว่าคือการ์ดของกล่องชุดนี้มันมีประมาณตั้งแต่สิบกว่าแบบนะครับปกติมันไม่เคยเกินถึงสิบถ้ามันเกินสิบปุ๊บแล้วเราเปิดได้ double rare ไม่รู้กี่ใบประมาณสัก สี่ถึงห้า ใบเนี่ย โอกาสที่มันจะเป็นที่ต้องการของตลาดเนี่ยเยอะมากๆนะ เพราะว่าโอกาสเปิดยาก แต่ผมเปิดได้ <laughs> เฮ้ย มือดีเลย มือทองเลย <laughs> โอเคได้แล้วครับ โอ้ โอเค แล้วก็โอลองเกะปิดท้ายนะครับ อุ้ย มือสั่นเลยเว้ย สุดยอดนะครับ ต่อไปครับ เอเลบูครับ คาราคาระ เบโรบ้า ฝ่ามือตบ อุ้ย สงสัยผมได้เล่นแก๊งนี้แน่ๆฮะ โมโมโร่ ex ครับ โมโมโร่เนี่ยมันมีความสามารถที่เรียกว่าเออโซ่ครอบงำครับ เขาบอกว่าเราสามารถเลือกโปเกมอนประเภทมืดนะฮะ บนเบสของเราเนี่ยขึ้นไปที่ตำแหน่งต่อสู้ครับ แต่จะต้องติดพิษนะครับ อ่า ซึ่งมันจะเข้ากับอันนี้ไง มันจะเข้ากับนี่ ไอโมจิอันทุนะครับ มันบอกว่า damage ของท่าต่อสู้ที่ติดสภาพพิษเนี่ยจะแรงขึ้นอีก สี่สิบ จริงๆอ่ะไอตัวตีเนี่ยยังเปิดไม่ได้ แต่ไอตัว support เนี่ยมาครบแล้วนะฮะ <laughs> เหลืออีกสองตัว นั่นก็คือเหลือลิงกับหมา ไม่รู้เปิดได้หรือเปล่าครับ แต่ไอมังกรแอปเปิลนี่มันโผล่มาก่อน <gasps> น่ารักมากเลย โคตรน่ารักเลยอะ โซลัวครับ น่ารักมากๆเลยอะเพื่อนๆ <laughs> นี่ ถ้าเป็นแฟนโซโลอาร์คโซลัวใบนี้ต้องเก็บนะ แต่รู้ว่าถ้าเล่นหรูก็ไอ้เจ้านี่แหละ <laughs> เอ้ย ไปเล่นมืดดีกว่าเรา อ่ะ ต่อไปครับโฮโฮ ร่างพัฒนาของโฮโฮเนี่ยมันคือเจ้าโยโนสกุใช่ไหมอ่านกคู่นะครับ ไอ้ใบนั้นอ่ะก็ต้องใช้เหมือนกันนะครับ แต่จะไม่รู้จะเปิดได้หรือเปล่านะครับจำความสามารถไม่ได้แล้วว่าจำได้ว่ามันจะหาของบาชูรุครับอีกใบหนึ่งอู้เอสเปค เอสเปคผมได้ Neutral Center นี่นี่ไอ้การ์ดใบนี้เนี่ยอุ้ยอุ้ยใบนึงเดี๋ยวจะค่อยว่ากันอ่ะมีอะไรตื่นเต้นเยอะมาก <laughs> เพราะว่ามันมีการ์ดใช้งานดีๆเยอะนะครับเพราะมันมันรวมมาแบบสุดๆเลย คือจำได้ว่าในเซตเนี้ยกล่องเนี้ยจะมีเอสเปคหมดสามใบ ซึ่งไอ้สามใบนี้เนี่ยมันได้ใช้งานแน่ๆ ส่วนเนี่ยไอ้ Neutral Center เนี่ยโปเกมอนของทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะไม่รับ damage ท่าต่อสู้จากโปเกมอน ex และ V ครับของฝ่ายตรงข้าม และนี่ครับอีกหนึ่งใบครับที่ผมอยากจะบอก support ที่ดีนะครับ ถ้าเกิดใครได้ เอส อาร์ ถือว่าเยี่ยมมากนะฮะ เยี่ยมมากๆ เพราะว่ามันบอกว่าสามารถเลือกการ์ดพลังงานต่างประเภทหรือต่างสีนะครับ ออกมาสองใบ อีกหนึ่งใบเนี่ยติดให้กับโปเกมอน อีกหนึ่งใบขึ้นมือซิลลาเก่าแก่ดีวิวครับ แคสซิโอเปีย นี่ใบนี้มี เอส อาร์ ด้วยนะครับ อย่างเท่ โคตรเท่ โคตรเท่ โคตรเท่จริงๆ คือชอบอะเป็นแฮกเกอร์นะฮะ อ่ะคาราคาระโอโตก้านะครับ สลีปนะครับ เอเรบู โยโรโนสุกุ ทำไมการ์ดที่ต้องการผมมาวะไม่ใช่แค่นั้นนะไอ้พวกนี้ไม่ไม่เป็นนกหมดเลย <laughs> เนี่ยนกสองใบเลยเนี่ย อืมอ่ะ ใบนี้เป็นใบที่เจ๋งมากๆครับ เพื่อนๆสามารถใช้ได้ครับใน deck ของเทเลสตอลทุกอย่างเลย ความสามารถครับค้นหาอัญมณีครับถ้าเราวิวัฒนาการเจ้าตัวโยโรสกุปุ๊บนะครับ แล้วบนสนามของเราเนี่ยมีเทเลสตอลอยู่นะครับ มันบอกว่าเราสามารถเลือกการ์ดเทรนเนอร์นะครับสูงสุดสองใบครับจาก deck เนี่ยให้ฝ่ายตรงข้ามดู แล้วขึ้นมือ คือมันดียังไงฮะ การ์ดเทรนเนอร์สองใบนะสูงสุดสองใบเทรนเนอร์ไม่ใช่ไม่ใช่การ์ด support นะมันรวม item ด้วยนะครับเออมันเจ๋งมากๆนะครับแต่ว่ามันแค่ใช้แค่ครั้งเดียวไงแต่มันก็ก็ถือว่าคุ้มแล้วและคิดดูครับเล่นใน deck ของเทราปากอสเนี่ยที่วางถึงแปดตัวเนี่ยลงเจ้านี้ไปก็ยังไงก็คุ้มๆครับเออมันมันได้ใช้อยู่แล้วนะฮะอ่ะต่อไปครับธรรมชาตินะครับ <laughs> เก่งไหมเนี่ยเฮ้ยอยากจะเล่นให้เป็น signature จังเลย ฝันกลางวันเออน่าจะฝันต่อไปไม่น่าจะเก่งสงสัยผมไม่เปิดดานมากนะครับ Shiny Treasure ป่ะโหโคตรไกลอ่ะตั้งแต่เดือนมกรา <laughs> นะฮะอ่ามาครับโรตอมครับโกแบทครับเอ็นโคโคกับเทคนิคลับของอันสุใบนี้ก็เป็นใบที่ดีครับเอาไว้เล่นคู่กับแก๊งไอแก๊งพิษนี่แหละฮะมืดนี่แหละอันสุเนี่ยมันบอกว่าเลือกโปเกมอนมืดของเรานะครับสองตัวนะครับบนสนามของเรานะจากนั้นเนี่ยเราก็เลือกพลังงานมืดครับออกมาจาก deck นะครับอย่างละใบแล้วติดให้กับสองตัวที่เราชี้ถ้าเกิดเราติดให้กับโปเกมอนที่อยู่ในตำแหน่งต่อสู้เนี่ยมันจะติดพิษด้วยเห็นไหม combo กันเลย combo เด๊ะๆเลย แต่ตัวที่ผมอยากจะให้โชว์ไอตัวตีมันไม่อยู่นี่แหละโยมาบารุนะฮะปุ๊บเอ้ย yes เวลาปากอด สรุปก็คือเราจะไม่เห็นไอ้แก๊งหมากับลิงด้วยใช่ไหมเนี่ยเทราปากอส ex นะครับจริงๆเนี่ยตัวมันเนี่ยมันเป็นตัวที่เก่งมากๆครับจนถึงออกความสามารถแบบห้ามมาเลยเห็นไหมไอ้ตรงที่มันเขียนว่า Union Beat นะครับ Union Beat บอกว่า damage เนี่ยจะเท่ากับจำนวนโปเกมอน bench ฝั่งเราครับใบละสามสิบนะครับและที่ดูถ้าเราวาง stadium ไปวางแปดใบอ่ะปึ๊บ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 ข้างหลังกี่ตัวครับ <laughs> ข้างหลังอ่ะสามแปดยี่สี่สองร้อยสี่สิบตีโป้งตายเลยนะคือแรงมากแต่ปัญหาอยู่ตรงที่ว่าคือเริ่มหลัง turn แรกเนี่ยใช้ท่านี้ไม่ได้นะครับเพราะไม่งั้นแบบเริ่มมาปุ๊บตีเลยมันก็ยังไงอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยมันก็เลยดูบังคับว่า deck เทเลปากอส ex เนี่ยเลยจำเป็นจะต้องเริ่มเล่นก่อนนะครับแต่สวยมากครับสำหรับเทเลปากอส ex นะฮะเนี่ยผมอยากได้แต่ผมอยากได้แบบนี้ <laughs> อยากได้อย่างเงี้ย <laughs> มันสวยอ่ะคือชอบนะครับชอบชอบเทเลปากอสดีจูไนเปอร์แหม มาหลังเทเลปากอส รอสักวันนึงนะสักวันนึงแล้วยุคนี้มันไม่เก่งหรอ ex มัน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 ไม่เก่งครับ มันไม่เก่งเดี๋ยวนะเท่ากับว่าตอนนี้ผมไม่น่าจะมีแล้วมั้งนะยกเว้นว่าจะมีเหลืออีกใบหนึ่ง โอ้ นี่ฮะ เดนทูล่าครับ ex อ้าวเดี๋ยวนะมีใบหนึ่งเนี่ยชาเลม ex โอเค <laughs> โอเค <laughs> ในหนึ่งกล่องครับจะมีอยู่ทั้งหมดสามสิบซอง นะครับถ้าเพื่อนๆไปซื้อ B ทู S นะครับอยากได้แบบครบชุดของ promo ก็เหมาเลยก็ได้นะ <laughs> เหมาไปเลยสามซองมาได้มาได้หนึ่งหนึ่งซอง promo ไงเออแล้วมันมีหมดแปดแบบซึ่งมันก็ไม่ได้การันตีว่าจะได้ครบนะครับยังไงก็ลุ้นเอาถ้าเกิด คิดว่าไม่ได้เนี่ยก็ลอง trade กับเพื่อนนะครับให้มันเข้าคอนเซ็ปต์ Pokemon Trading Card Game เออ ผม promo มันสะสมนะครับสะสม แต่ว่ามันดูหาหายากนะครับ มันหมดแค่ชุดนี้ก็หมดเลยนะครับ เอา เอาโยนัว โยนัวแบบ เอ อาร์ ครับ อันนี้ใช้ครับนี่ใช้ อันนี้คือร่างถัดไปครับของซามาโยรุซามาโยรุที่เราเมื่อกี้ที่เราพูดไปอ่ะของลิซดอนใช่ไหมมันวางห้าตัว ก็คือห้า ห้าตัว damage แต่เนี่ยถ้ามันเชื่อตัวเองปุ๊บเนี่ย มันจะวาง สิบสาม ตัวคือ หนึ่งร้อยสามสิบ อ่ะ แรงมากเลยนะ โอเคครับ และนี่ครับคือทั้งหมดครับที่เราเปิดได้ครับในชุดเสริมนะครับ แสงนำทางแห่งสเตลล่าบอกเลยว่า เปิดรอบนี้คุ้มโคตรๆนะฮะเป็นอะไรที่แบบไม่คิดว่าจะเปิดได้แบบที่ต้องการเยอะนะครับ ที่ต้องการจริงๆมันก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีเจ็ดใบครับ มีเจ็ดใบจากสิบใบ ผมได้ที่ต้องการคือตั้งเจ็ดใบเนี่ย ที่เหลือแค่ไปเติมเติมเอานะครับ แต่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆครับ ก็น่าจะเปิดได้แบบผมนะฮะ เฮงๆครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ ผมจะเปิดให้ดูครับว่าการ์ด promo ที่ผมได้มาเนี่ยสามใบนี้คืออะไรนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมครับว่าซื้อการ์ด promo นะครับสามซองนะครับ จะได้หนึ่งการ์ด promo ครับ มีหมดแปดแบบนะ มีเฉพาะ B ทู S ด้วยอ่าได้ อี วี ครับ เรียกเพื่อน ยอดเยี่ยมฮะยอดเยี่ยมได้ อี วี มา เอาละหวังว่าอย่าซ้ำก็พอครับ <laughs> หวังว่าอย่าซ้ำก็พอครับ ยังไงปั๊บ ว้าว เนี่ยฮะ เนี่ยฮะ ex ครับเดี๋ยวนะมันเป็นพื้นฐานแต่เป็นเนี่ยฮะร่างแรกเฮ้ย เนี่ยฮะ ex ปกติมันจะมีร่างพัฒนาไง เออ ex เลยนะฮะ โอเคครับ โอเค อ่ะ ได้มาใบหนึ่งนะครับ อ่ะ อีกใบหนึ่งนะครับเอาวางไว้นี่อุ้ยเนี่ยฮะน่ารักมากเลยอะน่ารักมากๆครับ คิดดูดิผมได้ทั้งโซลัวทั้งอีวุยแล้วก็เนี่ยฮะ <laughs> เป็นการต้อนรับที่อบอุ่นดีนะ อืม อ่ะ ต่อไปครับ ปั๊บ อะไรเอ่ย ว้าว <laughs> ถึงอาร์มันจะไม่ใช่ ex มันจะไม่ฟลอยก็ตาม แต่ผมชอบมิวทูครับ เฮ้ย มิวทูปิดท้าย โอเคครับ ถึงจะไม่ใช้งานก็ตามครับ แต่เป็นการสะสมที่เป็นคุณค่าทางจิตใจนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็ขอจากลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากไปด้วยครับสำหรับชุดนี้นะครับ แสงนำทางแห่งสเตลล่านะครับ แล้วก็เพื่อนๆสามารถไปซื้อ B ทู S ได้ครับ อย่าลืมนะครับ สามซองนะครับ ได้หนึ่ง promo มีทั้งหมด แปด แบบ ถ้าเพื่อนๆซื้อครบ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อใบเสร็จนะครับ เพื่อนๆจะได้ส่วนลดท้ายใบเสร็จนะครับ มูลค่า ห้าสิบ บาทนะครับ ก็ยังมีโปรโมชั่นอยู่นะฮะตั้งแต่วันนี้นะครับ โอเค และเราครับ ไว้เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ